คุณเห็นนั่นไหม นี่คือ กล้องสั่นเลยเดี๋ยวขอถอยหลัง กล้องไปก่อนเดี๋ยว ขอถอยหลังกล้องก่อน โอเคแล้วก็ลงมาหน่อย ได้แล้ว ทำไมไปนี่ นี่คือเจ้า labubu ที่เป็นแก้ว ซึ่ง เราได้สิ่งนี้มาเนื่องจากว่าน้าเรานั้นทำการไป น่าจะแบบ จับปีใหม่มั้งแล้วก็ได้ labubu มาแล้วแม่ก็เล่นบิงโกชนะจะไม่ได้ ก็นี่แหละคือสาเหตุที่เราได้มันมาเราจะมา unbox กัน ขั้นแรกเราจะไม่ทำผิดมันเผาพับเกลือแล้ว โอ้โหมันค่อนข้างที่จะ เบียดไปหน่อย โอ้โอ้ เดี๋ยวพัง เก็บไปนิดนึง นี่ออกมาแล้วโอ้ ทำไมมันห้อยอย่างนี้เนี่ยเอ้ยเราต้องเอาลงมา unbox นี้ ที่เป็นอย่างนี้นะ โอ้กลิ่นมันมีสารเคลือบด้วยว้าว กระจก 3D ทำงี้ดีกว่าสองมืออย่างเงี้ย ถือว่าใช้ได้ดีเลย จะเก็บไปนี่ก่อน ข้างๆเรือจะเป็นกระจก 3D กูไม่เอาดีกว่าแย่มั้ง โอ้ยนี่แล้วกัน ส่วนนี้คือจะเป็นที่แท้จริงแล้ว โอ้แล้วลุง ทำแบบกี่ดีเลย นี่จะเป็นอย่างนี้ถือว่าน่ารักมากแต่มีเป็นรูปหัวใจด้วย แกะมันแบบนี่จะเป็นขั้นตอนที่ เหม็นมากๆเลยมันมีสารเคลือบด้วยแล้วก็อันตรายที่สุดไม่ถ้าพังนี่เป็นหมื่นไม่เป็นพันไม่ถึงหมื่นหรอก แต่แพงมาก โอ้ยังไงเนี่ย ได้แล้วได้แล้ว จะเป็นอย่างนี้นะว้าว อิว มันมากเลยมันมาก ถึงเรามาแกะแล้วมาดูกันเราจะได้สองอย่างนี้มา แกะมีพลาสติกไหม เดี๋ยวต้องตรวจสอบก่อนว่ามันจะมีเป็น พวกแบบสกอตเทปอะไรหรือเปล่า เสียงมันกรอบแกรบกรอบแกรบมากเลย ปกติแบบปกติแกะแล้ว เอา เอ๊ะตัว เราต้องให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ หัวใจวายตาย
นี่ครับ
แล้วก็เกือบหัวใจวายตายโอ้ย หัวใจเต้นรัวมากมันน่ากลัวมาก โอ้นี่ไงได้แล้ว ฉากเมื่อกี้ไม่รู้จะได้ยินดังขนาดไหนนะตรงนี้ จะเป็นแท่นรองอุ้ย จะมีเป็นน้องโครงกระดูกที่เราไม่รู้จักชื่อตัวจะเป็นรูปหัวใจถือว่าอะไร Catch me if you like me ฮะ จะเป็น จะวางไว้นี่ก่อน ตกใจเลยขาสั่นเลย จะเป็นแก้วนะอันนี้จะเป็นหูเอาไว้ปิดฝาแบบ ใส่น้ำใส่ลงไป อุ้ยน่าจะแรงไปหน่อย ถือว่าดีมากนี่จะเป็นตัวแก้วนะจะมีเป็น labubu หน้ายิ้มแล้วจมูกก็เป็นนี่แสดงว่า คนออกแบบน่าจะชอบมากเลย จะเห็นเงาสะท้อนด้วย สะท้อนเป็นกล้อง ทั้งหมดก็จะมี3อันประมาณนี้คือเพื่อโครงกระดูกขยับได้ แล้วก็เป็นlabubuที่เป็น ดีมาก ทำแตกที่ขาไม่ไง ASMR คลิปนี้จะแบบเกือบไม่ใช่ MR อุตส่าห์เนียนสุดๆนี่จะเป็นหูที่ดีมาก มีก็ ประมาณนี้และกล่อง เราจะมาดูกล่องความดีไซน์ของกล่องกัน กล่องข้างในก็จะเป็นมันน่าจะมองไม่เห็นเอาน้องlabubuแก้วออกก่อน นี่จะเป็นคำว่า The Monster นะ ถ้าเราอัดตอนนี้ จะเห็นว่ามันจะกลับด้านแต่ถ้าเราดูจริงๆมันจะไม่กลับด้านนะ นี่จะเป็นน้องโครงกระดูกบินได้นะบินอยู่บนเครื่องบินทิ้งระเบิดเลยไม่รู้ นี่จะเป็นภาษา จีนล้วนๆญี่ปุ่นและเกาหลีที่ ใครอ่านออกก็แคปภาพตอนนี้แล้วก็ไปอธิบายในคอมเมนต์ให้หน่อยนะ คลิปนี้จะเปิดคอมเมนต์หรือเปล่า เดี๋ยวจะไปทำเองแล้วกันนี่จะเป็น น้องlabubuนะ เหมือนจะเป็นยิงอะไรสักอย่างไม่ใช่เป็นตกปลาแน่นอนอุ้ย จะดับอีกแล้วแล้วจะเป็น แสดงว่าคนออกแบบก็จะมี อะไรไม่รู้ นี่ก็จะเป็นข้างในก็จะเป็นอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะแต่มันเป็นแบบ เป็นกองแล้วมีไอแอปเปิลมีนู่นนี่นั่นมีเครื่องบินทิ้งระเบิดเหมือนเดิม ก็ มีประมาณไหนนะ ส่วนใต้กล่องก็ไม่มีอะไร ก็ ประมาณนี้กับสิ่งนี้ ส่วน ไอที่ครอบมันจะเป็นอย่างนี้เลยจะเป็นรอยเลยเป็นรอยตามน้อง labubu เลย ซึ่ง ถ้าเราใส่เต็มตัวก็จะเป็นอย่างนี้ เอา อย่างนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ โอ้โน่ทำไมเสียงมันเป็นอย่างนี้เนี่ย ก็ มีประมาณนี้หรือไม่ ทำไมต้องอ่านลองหลังๆหน่อย ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่า น้อง labubu ก็จะมีประมาณนี้ เอาหูเราใส่ ไม่ได้แย่มาก โอเคคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ คุณหน้าเหมือนตัวร้ายในsnakebananaมากเลย แคลชมีอะไรเนี่ย กาตาอูตาถ้าเราอ่านเนี่ย ถ้าเราอัดตอนนี้เราจะเห็นเป็นภาษากาตาอูตากาตา อะไรไม่รู้ ก็วันนี้วันพ่อเราอย่าลืมอวยพรพ่อของคุณด้วย โชคดีบายบายอุ้ยไม่น่าเสียงเราประมาณนี้บายบาย